น้ำใช่ อะไร น้ำคำหยาดเนาะ เจ้าว่าคำหยาดแถวนี้นะ กกยุงกกห้างเลยเด้กกยุงกกย่างได้แนวนี้ พี่กายนี่โทรมาหน้าเอาอยู่นี่แหละ โอ้ยไล่จุบเจือเลยกันหน่อยเอ้ยพี่ เออคันนั่นแหละถือ เจ้าถุงเงินเหี่ยหรือเปล่า นี่คันนี้เออ อันนี้คือไปละองค์น้อยนะ พักขะแยงใช้พักขะแยงช้างเงี้ยขี้น้อยนี่หนีเนี่ย คำมันจีได้ โอ้หามน้ำนี่คือก็ได้ เออ หามน้ำนี่คือที่แอลแข็งนี่ คือพี่บ้านี่ <laughs> หามน้ำแอลแข็งเอาได้หามน้ำนี่คันหามบ่เป็น
หาบ่เป็น
<laughs> อะไรเป็นอยู่ดอกแต่ก็ เด็กน้อยเนี่ยป่านะยังยังอยู่แทน ตายแล้วผู้หามน้ำแงดแงด เนี่ยเถียงเถียงตัวนี้บ่เอาจู้มื้อนั้นน่ะ เถียงอันนี้บ่เจ้าเห็ดไว้น่ะ นี่แหละเถียง เจ้าฮู้บ่น้อยเขาว่าจะให้เขาผู้เพื่อนในนี่แหละ
โอ้
เขาบอกว่าบ่ได้มันไกลหมู่
อยู่หนอกขยันผี
โอ้ยเฮาน่ะบ่ไว้ใจเจ้าสิแล่นนะผู้บ่าวเข้าใจบ่
ขยัน
สั่งโง่ เว้าซั่น
เก็บผัก
เด้อ
เป็นอะไรยังไง
เออ
อ้าดอกไม้
อ้าผักขมิกเออแม่นแหละเขาบอกว่าจะมาในผักไอ้คำหยาดนี่ผักเด้กกที่บอกข่อยบอกว่ามันอยู่ในน้ำคำไหนบ่ นี่เด้ชื่อไว้เด้อ บ่ฮู้ว่ากกหยังกกอันนี้นะดอกงามงามแถวน้ำคำน่ะเห็นโลด อืม อันนี้น่ะน้อยเอ้ย ข่อยกินหมากมาเด้ดอกไอ้หมากอันนี้นะ เด้กกผักขมิกเห็นบ่ ผักขมิก น้ำคำน่ะมีแล้วแหละ มีกกอันนี้พร้อม บ่ฮู้ว่าดอกอิหยังจัก ข้อยก็บ่จักอยู่ในน้ำคำน่ะเห็นแล้วดอก เด้ผักขมิกอ้ายเป็นบ่วะ บ่เป็นช้ำแก่ แก่แล้ว โอ้ยไฟไหม้แถวนี้ก่อนเนาะ งูมาดุดแถวนี้ หมามันเห่าอยู่เจ้าแก้งแง่งแง่ง เข้าป่าตามเคย ใช่วะทางตัวได้เอา นั่นแหละ ลืมเลยมานี่แหละเออเฮ้ยฮอดแล้ว ไป ป่าเขาป่าเขาดง เฮ็ดปวกที่ออกบ่ออกเก็บเมื่อขายนี่ เรามันออกยังเดือนนี้จักแลเห็นเลยดิ <laughs> เฮ็ดปวกออกเก็บมาขายต่อ มาขายปวก ชมออกไว้หรอ
ตอนฝนตกนี่ออก
ก็เจ้าบ้านน้อยแล้วมาหาก่อนบ่ทัน เด้ใช่ใช่ ใช่ นี่แหละคำหยาด แน่มันหยุดไล่ชดเห็นบ่สาวงามเอ้ย
อันนี้
นี่แหละคือคำหยาด ป้าเราเห็ดใหม่เลยตะกี้มันบ่ได้เป็นอันนี้เด้ ตะกี้น้ำสร้างน่ะเป็นอันนี้ เห็นบ่
เขาเฮ็ดแล้วเขามุงแล้วนี่มันหัก
อยู่
มันหัก
น้ำไหลแห้งเอ้ยคำหยาดโอ้ย ปอกินนี่นี่นี่คอยบ่ฮู้ดอกบางคนบอกว่ามิน กินนี่แหละนี่พี่มาตักพี่อันนี้ก็เจ้าเห็ดมุงบ่ได้ เป็นไดเจ้ากินเขาบอกว่ากินน่ะมินคนที่เคยกินน้ำมัน เคยกินน้ำไอ้ น้ำไอ้หยังวะน้ำกระตุก เด้ไหลออกนี่เลย น้ำสีคักเด้ ชูเจ้าผัวมันน้ำคำน่ะบ่แซ่บไอ้มันเป็นคูกุยเพราะว่าเป็นเขาเทาๆผัวเอาว่ามันบ่เทาน้ำไหลบักแห้งนำก็บ่ เทาได้จังได๋น้ำไหลบักแห้งนี่โอ้
เอาตัวนี้บ่
เออตัวนั้น น้ำไหลออกนี่บักแห้งหนึ่งสิได้ป่าสิได้ใหญ่ป่าน้อยๆบางๆมา เหมือนแต่เชื่อก็เชื่อน้ำไหลตลอด โอ้ ความงามน้ำป๊าด ยังสิว่าน้ำบ่งามเฮาว่างามน้ำ เออ ให้น้ำเป็นอยู่บ่เฮ้ยเดี๋ยวมายิ้มดู พี่ก็ซื้อ
เป็นแล้ว
นี่แหละเอามาเจอเขานี่แหละ เขาย่างลงมาทางเทิงนี่แหละของนาเขาทางนี้ เราอยู่นี่เขาบ่เห็นบัดนี้ บ่ได้บ่ได้เอ้ย เด้บอกกระตุกกินน้ำเขาก็ได้ น้ำไหลแห้งน้ำอยู่นี่